โอเค ข้อ 10เฟยจะมาทำข้อที่ข้ามไปนะ เอาจริงๆอ่ะคือเฟยก็ไม่ได้เรียงผิดหรอก จริงๆก็คิดแบบธรรมดาได้นั่นแหละ แต่เฟยคิดไปคิดมาเฟยรู้สึกว่าข้อนี้ใช้เคอร์ชอฟแล้วมันง่ายกว่า ก็ใช้เคอร์ชอฟไปเถอะครับ <laughs> คิดธรรมดาคิดได้นะครับ เรามาคิดเอาเองนะ IV เท่ากับ IR นั่นแหละ หากระแสก่อนที่จะทำนะ หากระแสก่อน แล้วค่อยหาความต่างศักย์ระหว่าง A กับ B ซึ่งมันยากครับ เฟรมใช้KVL ง่ายกว่า Kirchhoff voltage law ก็ใช้ KVL ใช้ KVL โอเคนะ KVL บอกว่าอะไร เดินครบ loop ปั๊บมันเป็นศูนย์ทันทีใช่ไหมความต่างศักย์ครบ loop เป็นศูนย์นี่ก็ตั้งชื่อครับนี่คือ A นี่คือ B เออ B ไปแล้วอีก นี่คือ C นี่คือ D นี่คือ E นี่ F นี่คือ G ตั้งกันหมดเลยโอเคนะ เราก็นับเป็นจะนับวนยังไงดี A ไป C ไป D ไป B ไป E ไป F ไป G กลับมา A ตั้งสมการก่อนก็คือ loop ใหญ่ loop ใหญ่โอเคนะ A ไป C มันมีตัวเนี้ยใช่ไหมมันผ่านตัวต้านทาน สมมติไปให้กระแสลืมบอกที่ทางกระแสเลย สมมติเฟรมให้กระแสไหลทางนี้แล้วกันเห็นไหมกระแสไหลแบบนี้กระแส I I เล็กแล้วกัน I ใหญ่มันเขียนยากนะ I เล็ก ก็ไหลใช่ไหมเวลามันเจอตัวต้านทานแล้วมันมีกระแสไหลแปลว่าต้องเกิดความต่างศักย์ก็ต้องเป็นลบใช่ไหมลบ VAC A B C มาแล้วนะปึ๊บ A ไป D เห็นไหมผ่านแบตเตอรี่ผ่านจากลบไปบวก พลังงานลดลงก็ต้องลบ2โวลต์นะ D ไปหา B เจอตัวต้านทานก็ต้องเกิดความต่างศักย์ลบ V D B ถึง B แล้ว B ไปถึง E เจอความต้านทานนี่ก็ต้องลบ V B E ใช่ไหม E แล้วนะ E ไป F เจอแบตเตอรี่จากลบไปบวกพลังงานเพิ่มก็ต้องบวก 12 โวลต์ถึง F แล้ว F มา G ผ่านแบตเตอรี่จากบวกไปลบ ก็แสดงว่าต้องพลังงานหายไปลบ 4 ถึง G แล้ว G กลับมา A ใช่ไหมกลับมา A ก็ผ่านตัวต้านทาน C 4 โอห์มอีกก็ต้องเกิดความต่างศักย์ก็ต้องลบ VGA เท่ากับ0เนี่ยครับเขาเรียก KVL ค่อยๆแทนค่า VAC ก็คือกระแสใช่ไหม I คูณกับ R ก็คือลบ 2I ลบกับ 2 ลบกับ VDB ก็คือตรงนี้ กระแส I เหมือนเดิมก็เป็นลบ 1คูณ I ใช่ไหมก็คือลบ I นั่นแหละลบ VBE คือตัวนี้ กระแส I คูณกับ R R เป็น 3 ก็คือลบ 3I บวกกับ 12 ลบกับ C นะลบกับ VGA คือตัวนี้ ก็คือ I คูณ R ก็เป็น I คูณ 4 ลบ 4I แล้วก็0แก้สมการหา I ครับ คิดดีๆนะครับ ลบ2ลบ1เป็นลบ3ลบ3เป็นลบ6เป็นลบ10 ลบ2บวก12เป็นบวก10ลบ4ใช่ไหมลบ4เป็นบวก6 0ลบ10 i เท่ากับลบ6 i เท่ากับ6ส่วน10ใช่ไหมลบกับลบนะ ก็เป็นเท่าไหร่เนี่ย2 3ก็คือ 0.6 แอมป์ใช่ป่ะ ถ้าคิดเลขไม่ผิดนะครับ 6 แอมป์แล้วเขาไม่ถามว่ากระแสไหลเท่าไหร่เขาถามว่าความต่างศักย์ระหว่างจุด A B มันเท่าไหร่ไม่จะเขียนวงจรใหม่วงจรเนี่ยนะวงจรเนี่ยนะจะเขียนใหม่เป็นเขียนนะขออนุญาตก๊อปนี่แหละครับใช้ iPad สอนมันดีอย่างนี้นะเฟรมจะให้ไอ้สีม่วงตอนเนี้ยเป็นหนึ่งอุปกรณ์ไฟฟ้าเลยนับเป็นหนึ่งก้อนโอเคนะนับเป็นหนึ่งก้อนเลยแล้วเฟรมก็จะเดินจาก A ใช่ไหมไป B ไปตัวนี้เป็น E ไป F ไป G กลับมา A ใช่ไหมก็จะเดินจาก A ไป B ไป E ไป F ไป G แล้วกลับมา A เนี่ยมันต้องมีความต่างศักย์เป็น VAB อยู่เดิน เพราะโจทย์ถามอะ <laughs> มันก็ต้องมีอะเนาะมันต้องมีแหละคือมันต้องมีความต้านทานข้างในสักอย่างตัวนึงเป็น VAB ที่โจทย์ถามนะครับตอนนี้ถึง B แล้ว B ไป E ผ่านตัวต้านทาน3โอห์มใช่ไหมก็ต้องลบ VBE ซึ่ง VBE ก็เท่ากับ 3I 3I นะเป็นจะเขียนลัดไปเลยนะเขียนถึง E แล้ว E ไป F ก็ตัวต้านทานไม่ใช่ <laughs> ผ่านตัวแบตเตอรี่ลบไปบวกใช่ไหมพลังงานเพิ่มก็ต้องบวก12 2โวลต์ถึง F แล้วนะถึง F แล้วผ่านแบตเตอรี่4โวลต์บวกไปลบพลังงานลดก็ต้องลบ4ถึง G แล้ว G ไป A ผ่านตัวต้านทาน4ก็ต้องเป็นลบ 4I แล้วก็0 I เป็น 0.6 ใช่ไหมแทนค่าเลยครับ VAB ลบ 0.6 คูณ1คูณลบ3เอ้ยถูกละ0.6 คูณลบ3ก็กลายเป็นลบ 1.8 บวก12ลบ4ลบ 2.4 เท่ากับ0 VAB เท่ากับเอาแล้ว ขออนุญาตจิ้มเครื่องคิดเลขนะครับผมมันดึกแล้วฮะคิดเลขผิดแน่นอนนะถ้าคิดอย่างนี้นะ <laughs> ไม่รอดแล้วฮะ12ลบ4ลบ 2.4ลบ 1.8 ได้ 3.8 โวลต์ เฮ้ย ลบ 3.8 เท่ากับ 0 เกือบแล้ว VAB เป็นลบ 3 บวก 3.8 ลบ 3.8 โวลต์ โอเค แสดงว่าคือ VAB ก็คือความต่างศักย์ระหว่างจุด A กับจุด B แสดงว่า ถ้า VAB เท่ากับ VA ลบ VB ลบศักย์ที่ A ลบศักย์ที่ B เท่ากับลบ 3.8 ก็แสดงว่าศักย์ที่ B มากกว่าศักย์ที่ A แต่ข้อนี้เขาถามขนาดของความต่างศักย์ไม่ต้องตอบเครื่องหมายนะครับ ข้อนี้ไม่ต้องตอบนะ ไม่ต้องตอบเครื่องหมาย ข้อนี้ตอบแค่ VAB เท่ากับ 3.8 โวลต์พอ ไม่ต้องตอบเครื่องหมายเขาถามแค่ขนาดนะครับ ตอบ 3.8 โวลต์ โอเคนะ ข้อ 10 นะ ตอบ 3.8 โวลต์ครับ